สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปใหม่มาแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงกันนะ นึกถึงเขาแล้วลองเลือกกองที่ชอบนะคะ ขอให้พบกับความสุข และก็อย่าจริงจังมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ